นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ชื่อครูอ้อมนะคะชื่อจริงชื่อนางสาวอานันนิสุรินตานะคะเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เป็นครูที่ปรึกษาโครงการจิตอาสาเวฬุวันปันสุขโรงเรียนวัดเวฬุวันค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการนะคะเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนธรรมชาติของนักเรียนนะคะ นักเรียนกลุ่มที่ มีความสนใจเรียนนะคะก็จะเข้าเรียนตรงเวลาอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง ไม่ค่อยตั้งใจเรียนไม่ค่อยสนใจเรียนเนี่ยจะเข้าเรียนสายหน่อยนะคะครูจึงคิดว่า เราจะน่าจะมีหากิจกรรมอะไรให้เด็กทำนะคะ ก็เลยเป็น จุดเริ่มต้นของโครงการจิตอาสาเวฬุวันปันสุขนะคะเพราะว่าเด็กพวกนี้ จะเป็นเด็กที่มีความสามารถทางด้านดนตรีกีฬาแล้วก็ กล้าแสดงออกนะคะครูเลยชักชวนเด็กแกนนำ สี่ถึงห้า คนนะคะมาพูดคุยว่าเราจะทำ กิจกรรมอะไรกันดี ก็เลย คิดโครงการนี้ขึ้น รูปแบบของการทำกิจกรรมก็คือเด็กเนี่ย จะใช้ความสามารถทางด้านดนตรีของเขาเนี่ย ไประดมทุนนะคะตามภายในชุมชนตามตลาดนัดถนนคนเดิน แล้วก็ภายในโรงเรียนค่ะพอได้ทุนมาแล้วเนี่ยเราก็จะ นำเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อของ ของใช้ที่จำเป็นมาแพ็คใส่ถุงแล้วก็จนกระทั่งนำไปบริจาคค่ะของอีกส่วนหนึ่ง เราได้มาจากกิจกรรมตักบาตรทุกวันพระ ในโรงเรียนนะคะใน โรงเรียนของเราเนี่ย จะมีกิจกรรมตักบาตรทุกวันพระซึ่งของที่ตักบาตรเนี่ยจะมีจำนวนมากนะคะของส่วนนี้ก็ได้นำมาสนับสนุนโครงการอีกทางหนึ่งนะคะในการนำของไปบริจาคเนี่ยเราจะ ประสานงานกับผู้นำชุมชนนะคะโดยได้รับคำแนะนำจากผู้นำชุมชนว่าบ้านไหนที่ มีความเดือดร้อนนะคะแล้วก็การออกไปนำของไปบริจาคเนี่ยเราจะไปอาทิตย์ละหนึ่งครั้งในชั่วโมงบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ ไปทางนี้นะไปทางนี้ ยายจวน
ยายจวน
ยายจวนอยู่หรือเปล่าคะ
มันจะลุมมันจะลุม เออเออได้อะ
ได้แล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าแม่นี่ มอบของเฮ้อเนอะอ่าน้ำฝนอ่าสองอันเนอะแม่เนอะ เออ
จ้า
อ่า เอาวางนี่เนาะเอาวางนี่ก่อนเนาะแม่เนาะ
ขอให้ยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยายรักษาเนื้อรักษาตัว
เออ
มีเศรษฐีด้านหมายจานมีคุณครูมีนักเรียนได้มาจากการดำหัวขออยู่ดีมีชูอายุมั่นขวัญยาวแล้วเพื่อได้เงินหมื่นจุนได้เงินแสนเรียนนักเรียนทุกคนเรียนหนังสือเก่งๆของ
ยายวันนี้น้องเขา
ปิดก่อนนะเจ้าเดี๋ยวน้องของมาใหม่
จ้า
เจ้าสวัสดีค่ะ
โครงการเวฬุวันปันสุขนะเจ้า เป็นโครงการที่ดีทำให้ละอ่อนเนี่ยเป็นจิตอาสา มีความแบ่งปัน ในชุมชนของเฮาเนี่ยในอนาคตเนี่ยละอ่อนจะเป็นคนดีเจ้า
สำหรับหนูนะคะกิจกรรมจิตอาสาเป็นกิจกรรมที่ดีได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
หนูนะคะรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้ค่ะ
ทัทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักโครงการจิตอาสาเวฬุวันปันสุขสู่สังคมของโรงเรียนวัดเวฬุวันนั้นเป็นโครงการที่ดีฝึกให้นักเรียนเป็นเด็กที่ดีมีจิตอาสามีคุณธรรมจริยธรรมได้ช่วยเหลือสังคมมีเมตตาเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
จากการทำโครงการนี้นะคะ เป็นการฝึกให้เด็กได้เห็นถึงสภาพจริง ได้เรียนรู้ถึงความทุกข์ยากลำบากนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย เด็กที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ได้เป็นคนที่มี น้ำใจนะคะ ช่วยเหลือแบ่งปันมีจิตอาสา เด็กได้ลงมือฝึกปฏิบัติจริงนะคะ ในทุกขั้นตอนตั้งแต่การใช้ความสามารถของตัวเอง ระดมทุน แพ็คของแล้วก็นำของไปบริจาคนะคะ ถือว่าโครงการนี้ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ เราได้เห็นรอยยิ้มทั้งคนให้แล้วก็คนรับ และสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะเป็นพื้นฐานให้เด็ก ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็สร้างสรรค์การทำความดีต่อไปค่ะ